สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถสปอร์ตรุ่นใหม่ในแบบ New Modern Cafe ซึ่งล่าสุดได้มีการปล่อยหนังโฆษณา teaser ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่คืนวันที่ 24 ต่อเนื่องเช้าวันที่ 15 สิงหาคม 2560 ที่ผ่านมา โดย Honda ปล่อยออกมา 2 คลิปด้วยกัน และมีความท้าทายเกิดขึ้นก็คือ ไม่มีการบอกชื่อรุ่น ไม่บอกราคา แต่บอกให้จับจองกันได้ ในจำนวน 3,000 คนแรกนั้น รับฟรีทันทีแว่น Oakley จาก Honda มูลค่า 5,500 บาท ภายใน 30 กันยายนที่จะมาถึงนี้ จากการสอบถามผู้บริหารของ Honda นะครับได้มีการยืนยันครับว่า ความท้าทายครั้งใหม่นี้ Honda ต้องการพิสูจน์ให้เห็นครับว่ากระแสสปอร์ตนั้นมีอยู่มากน้อยเพียงใด โดยไม่มีการบอกชื่อรุ่น ไม่บอกราคา แต่เปิดให้จองกันเลย ซึ่งผลก็ปรากฏว่านะครับ3วันแรกของการเปิดให้จองนั้น มีผู้จับจองทั้งสิ้นกว่า 500 คน และก็เชื่อว่านะครับ 3,000 คนแรกหรือว่า 3,000 คันแรกนั้น หมดลงไปอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน และแม้ว่า Honda จะยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่ว่าร้าน dealer นะครับหรือว่าผู้จำหน่ายของ Honda ได้มีการประกาศราคาผ่านทาง Facebook ไปเรียบร้อยแล้ว ราคาอยู่ที่ประมาณ 99,800 บาท ก็จะเห็นว่าราคาค่อนข้างสูงทีเดียวครับ จากราคาตรงนี้ก็จะเห็นว่าแพงกว่า M/150 อยู่ประมาณ 9,300 บาทครับ และก็แพงกว่า GSX S150 ประมาณ 18,800 บาท เป็นราคาที่ถือว่าแตกต่างจากคู่แข่งขันทุกค่ายมากพอสมควรทีเดียว เหตุเพราะว่าราคาที่แพงตรงนี้นะครับมาจากการที่ Honda เลือกใช้ Upside Down หน้าที่มีขนาดแกนโช้คอัพค่อนข้างใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรเทียบเท่ากับแกนโช้คอัพของ Honda X-ADV 750 cc เลยทีเดียว ต้องบอกเลยครับว่าเป็นโช้คอัพที่มีขนาดใหญ่มาก รวมถึงดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount 4 ลูกสูบของ Nissin เฉพาะชุดหน้าตรงนี้ราคาก็ทะลุเกินกว่า 20,000 บาทไปแล้ว เพราะฉะนั้นราคาของ Honda CB150 SS ในครั้งนี้จึงมีราคาค่อนข้างสูงพอสมควรทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ Honda ยังไม่ได้มีการเผยชื่อรุ่นว่าจะชื่ออะไรกันแน่ ระหว่าง CB 150 SS หรือจะเป็น CB 150F CB 150R นะครับหรือจะเป็น CB อะไรก็แล้วแต่ แต่ Honda ก็มีการวางเป้าหมายในการขายทั้งสิ้นประมาณเดือนละ 3,000 คันกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้นอยู่วันที่ 4 กันยายน 2560 ที่จะมาถึงครับ ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่สนใจรุ่นนี้อยู่เฝ้ารอคอยได้เลยครับว่าจะประกาศราคาอย่างเป็นทางการเท่าไหร่กันแน่ จุดเด่นของเจ้า CB 150 WS ในครั้งนี้ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุด ขนาด 150 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์ว Upside Down หน้าขนาดแกนโช้คอัพ 41 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้า 4 ลูกสูบของ Nissin Radial Mount รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Truss Frame หรือว่าโครงถัก และสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมอลลอย ยางหลังขนาดใหญ่ 150 มิลลิเมตร มาพร้อมกับระบบเบรก ABS รูปโฉมดีไซน์เน้นความปราดเปรียวนะครับ ฐานล้อสั้น องศาคอค่อนข้างแคบ ให้วงเลี้ยวแคบสุดๆ มิติรถเล็กกระทัดรัด เน้นความคล่องตัวในการใช้งานในเขตเมือง น้ำหนักเบาลง 14 กิโลกรัม เบาะนั่งเตี้ย ขับขี่ง่าย เบาสบาย และนี่ก็คือ Honda CB 150 WS รถสปอร์ต New Modern Cafe รุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะมีการเปิดตัววันที่ 4 กันยายนที่จะมาถึงนี้ครับ
X-Motion เร็วๆนี้